เรื่องพุทธศาสนานั้น เป็นการแสดงถึงอริยสัจสี่ ความจริงประเสริฐ คือเรื่องของ ความทุกข์ เกิดจากเหตุชั่วเกิด สมุทัย ตัณหาและคนกิเลส อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเป็น ส่วนการพ้นทุกข์ นิโรธหรือนิพพานนั้น ก็เกิดจากเหตุดี มรรคองค์แปด โดยย่อคือ ปัญญาศีลสมาธิ ฉะนั้น สองข้อนี้ ทุกข์สมัยข้อหนึ่ง นิโรธกับมรรคข้อหนึ่งคู่เกกัน เช่นสมุทัย เราได้กิเลสเราคนหลง เราจะใกล้โลภเดินเดินกัน แต่ตรงนั้นใกล้ยาก แต่ว่าทุกครั้งที่เรามีการ เจริญเมตตาก็ดี เรื่องของการให้ทานก็ดี ก็เหมือนกับว่า มีน้ำเค็มอยู่ เราไม่เพิ่มน้ำเค็ม แต่เพิ่มน้ำจืดเรื่อยๆความเค็มก็จางลงจางลงจะนั่งเป็นน้ำจืด เราไม่ได้การรวมแต่ตรงแต่เราให้ทานบ่อยๆ ด้วยการให้บ่อยนั้น ตัวโลกมันจางลงโดยธรรมชาติ นี่เรียกว่า เพราะเพิ่มเหตุไฟที่ไว้ แต่ตรงข้าม คนที่มีฐานะดี แต่เริ่มจะโลภมากเอาเปรียบเบียดเบียน คนโกง วันหนึ่งก็ลาภหาย มันหาย เรื่องโกรธเหมือนกัน เราจะแก้โกรธ โดยควบคุมใจเรื่อยๆนั้นก็ยาก ต้องเจริญเมตตารักษาศีล แผ่เมตตาโดยหวังดีต่อตนเองและผู้อื่น ผู้ชายใจเมตตาตนเองด้วย ว่าเรารักโลกแก่ทุกข์กันใด ผู้อื่นก็เช่นเดียวกับเราเนี่ย เพราะโลกแก่ทุกข์นั้น เราเห็นอย่างนี้แล้ว เขาควรแผ่เมตตาผู้อื่นด้วย เห็นว่าเราเขานั้น เป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกัน หรือว่ามีเมตตาแล้ว รักษาศีลมันก็ไม่ยากเกินไป เพราะทุกครั้งที่เรารักษาศีลนั้น เป็นการ เว้นการเบียดเบียน ตนเองและผู้อื่น รักษาศีลนั่นเป็นการที่ ไม่เบียดใครแล้ว ไม่เบียดตนด้วย ตรงโกรธมันก็จางลง ตรงเหมือนกัน ลูกศิษย์ไม่มีครู ชาวบ้านไม่มีศีลธรรม ไม่ภาวนา มันก็ไม่ค่อยจะมีความรู้ยิ่งให้จริง เพราะวิชาการนั้น ให้ความรู้ด้าน การที่จะทำหากิน วิชาชีพก็เป็นเรื่องการเกี่ยวกับอาชีพ ผู้นั้นเป็นวิชาชีวิต ให้ทราบว่าที่คนทำผิดนั้น จะโรคนี้ก่อนนี้มันก็จะขันหลง หลงตัวหลงตนก็เลยเอาเปรียบเขา หลงยึดมั่นถือมั่น ก็ไม่ทำประโยชน์อะไร แต่เมื่อนั่งภาวนาแล้ว พิจารณาตนเองแล้วจึงรู้ว่า ปัญญาทางธรรมะนี้ ให้รู้ชีวิตตามจริงว่า ไม่ว่าคนต้องการอะไร รูปยอดหรือต้องการความสุข สุขเรื่องเกมไปแค่หมดลม แต่เมื่อรู้ทางภาวนาแล้ว จึงรู้ว่ามันมีชาติก่อนชาติหน้า ถ้าเอาแค่หมดลมนี้ เราก็ทำมาหากินอย่างเดียวไม่ทำบุญนาน เกิดชาติมีแล้วก็แย่เลย เพราะไม่มีใครไปกับเราด้วย ไม่มีเงินของเขาของเราด้วย พวกที่พระเจ้าทำบุญไว้ อยู่ก็สบายไปเป็นสุข แต่คนไม่ทำบุญไว้ อยู่ก็คับแคบ ไปชนะเป็นทุกข์ นั้นการภาวนานี้จึงทำให้เรารู้วิชาชีวิตตามจริงว่าอ๋อ ชีวิตนี้ ที่มันทุกข์เพราะกิเลสตัณหา เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่า กิเลสมันไม่ลดลง แต่เมื่อเรามีความรู้แล้ว ทุกครั้งทำทาน ไม่หวังรวยเลยเราหวังลดโลก ภาษาศีลไม่หวังอะไรหวังลดโกรธ ภาวนาก็หวังลดหลง เมื่อเราหวังลดหลงแล้วจิตมันก็สูงขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี แต่ละชาติจิตสูงขึ้น เราก็มองหน้าไปก็หวังว่า เมื่อ ชาตินี้ดีแล้วชาติหน้าต้องดีขึ้น เพราะนั้น แม้ว่าเราเป็นญาติพี่น้อง เราหันไปแล้ว เขามีมากมีน้อยก็มีเท่าเก่าแล้ว แต่ว่าได้ให้โอกาสว่า เรื่องการ แผ่บุญแผ่กุศลนั้น เมื่อเราทำจิตให้ดีขึ้นด้วยทานด้วยดีสิ่งที่ภาวนาดี ทำบุญได้ก่อนแล้ว จึงแผ่กุศลผลบุญนั้น ไปยังพวกเราไปแล้ว เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเรา เป็นเทพเจ้าทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการทำเป็นบุญกุศลในใจ จึงสามารถแผ่ไปได้ เป็นการทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ถึงพร้อมด้วยไม่ประมาท ดังนั้น การทำบุญให้กับญาติพี่น้อง หรือเทพเจ้าหรือต่างๆนั้น ก็เท่ากับว่า เป็นบุญเป็นกุศล ปฏิทานมัย บุญเกิดจากการแผ่กุศลเพียงผู้อื่น ตรงนั้นก็เป็นการแทนเรื่องความเป็นคนดี กตัญญูต่อผู้มีคุณทั้งหลายรีบโมทนา นั้นด้วยความดีเหล่านี้ และด้วยอำนาจของรัฐ ใจ ด้วยความธรรมนี้ จึงมีส่วนเป็นรับปัจจัย ช่วยเราทั้งหลายนั้น พ้นจากโรคภัยอันตรายในประการ ประสบความสุขความสำราญด้วย ใจร่วมใจ มีอายุวันนะรวมพระ ทั้งปัญหาใด ให้หลนด้วยดีโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติรารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังโดมหังอิปเมวะสมิตโต สัพเพปุเรนโตสังกปัง ยันโตปนรโตยะถา มณิโชติระโต ยะถา เนโย วิ ชนะ มะ โอ นะ ธนุ เน มะ ปะ ระ โยเก เน อายุ นา นาเร เน ดา ธรรมะ โน ธรรม วะ ทันเน โน เมตัญญาณาอโลกาสมิ อารารัมพเยวาริมานะ อารัมมะรานัน อารัมมารัมเวรานัม เน นะ เรโนวะ อา เวราเวโน เอ รา เร ยะ เรนะมะ เร เรนะ เร วะ
สัมปันโน กา เมสุวินยเกตังนาหิตาสุตปะ
ยมะเร ตังกตวา Watanatham
โอสถังอุตมังวรัง
เอนะ
เทวามนุสานัง
โน นะ นะ
เตเตนะโสตินา นาสันตุกาตวาสัพเพ ทุกขังอุปัสเมสุเต สังฆตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ธัมมาเตเตนะโสตินา นาสันตุกาตวาสัพเพ ยังอุปัสเมสุเต สังฆตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาหุนยังปาหุนยัง สังฆเตเตนะโสตินา นาสันตุปาตวาสัพเพ ทุกขังอุปัสเมสุเต
รัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนาตยเตชะสา
โน
กาโรกาพยาเวรา
โร
สันตุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอเสสตวะ กายสิทธิธนังลาภัง
โน
ทิวายังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะ โอคังวุฒิจยสวา ตาวาสาจะอายุ จะ ชีวสิทธิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา ธัมมพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สทาโสทิภ วันตุเต
ปวดเข่าเลยนะ ได้ข้างบนได้เลย